ใบโหระพาสิบประโยชน์ที่คุณต้องรู้ รู้หรือไม่ใบโหระพา Holy Basil ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นหอมชวนกิน แต่ยังมีประโยชน์สุขภาพมากกว่าที่คุณคิด มาเปิดโลกสมุนไพรไทยอย่างโหระพาที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและสุขภาพกันเถอะ โหระพาอุดมด้วยวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายแข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ และฟื้นฟูสุขภาพจากภายใน ใบโหระพามีสารช่วยลดแก๊สในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดลดความอึดอัดในช่องท้อง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น กลิ่นหอมของโหระพามีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายเมื่อดื่มเป็นชาอุ่นๆ หรือใช้สูตรกลิ่นสดจะช่วยลดความตึงเครียด และทำให้รู้สึกสงบ โหระพามีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณสดใสลดปัญหาสิว และริ้วรอยพร้อมเพิ่มความสวยจากธรรมชาติ อย่ารอช้า ลองเพิ่มใบโหระพาในชีวิตประจำวันทั้งในอาหารทำน้ำสมุนไพร หรือใช้เพื่อสุขภาพกายและใจแชร์เคล็ดลับสุขภาพด้วยสมุนไพรนี้แล้วสุขภาพดี จะมาเคาะประตูหาคุณแน่นอน